โอเคครับ
โอเค ได้ข่าวมาว่าโจทย์ที่จะร่วมงานวันนี้เนี่ย
อืม
อุ๊ย เห็นไหมคะคุณแบมแบม
ในเคียวเนี่ยก็เป็นสิทธิ์มานะครับผม
ใช่ อันนั้นก็จะเป็น wish tree ที่กาเซ่ชาวไทยเขาได้แบบเขียนกรอบไว้ก่อนที่จะมาเริ่มงานในวันนี้เนาะ
อ่า โอเคครับ
ซึ่งเรานะคะจะสุ่มเลือกคำถามจาก wish tree ตรงนั้นทั้งหมด 10คำถาม
ได้เลยครับผม
แล้วก็มาถามให้คุณแบมแบมตอบเนาะ
ได้ครับพร้อมมากครับ
เออ สัญญาไหมคะว่าไม่ว่าจะเจอคำถามอะไรคุณแบมแบมจะตอบแบบตามความจริง
โอ้โอเคได้ครับตอบได้นะแต่ว่ามันอาจจะแบบมีบางอันนี้แบบอาจจะอ้อมๆหน่อยก็ได้
อ๋ออ๋อ อ่าโอเค
เขาเขาเก่งไงเขาเป็นโคนันกันครับ ก็ทุกอ่าพี่พี่อากาเซ่น้องๆอากาเซ่หรือว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยครับผมคือเขาเดากันเก่ง ซึ่งบางทีเขาเดาเกินความจริง
โอ้
ผมยังไม่เคยคิดถึงตรงนั้นเลยเขาเดากันเยอะ
อ่า โอ้ก็คือแบบล้ำเหนือไปก่อน
ล้ำเหนือไปครับผม ซึ่งบางทีผมก็แบบเห็นแล้วแบบเออเขาก็อะอย่างอย่างมิวสิกวิดีโออย่างเงี้ยครับผมผมตีความหมายไว้แค่ประมาณนี้นะครับ
ใช่
แต่ว่าเขาตีความหมายมาตอนนี้ ซึ่งมันก็ดีนะครับ ผมก็เลยแบบแอบเอามาใช้บ้างบาง
อ๋อ ก็คืออากาเซ่ใช้สามารถแบบว่าใช้จินตนาการของตัวเองได้แบบเต็มที่เลยเนาะ
ได้เลยครับผมใช่ครับ
ใช่ โอเคค่ะ คุณลินนี่พร้อมไหมค
โอเค
พร้อมแล้วค่ะ
ะ
เริ่มคำถามแรกกันเลยดีไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับผม
จัดเลยค่ะ
อันแรกเอาสี